สวัสดีครับ PP Auto ครับผม วันนี้นะครับแม่ มาพบกันเช่นเคยนะครับนางฟ้านะครับ นางฟ้าเข้าบ้านอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Honda นะครับ Accord ตัวนอกนะครับ CD5 ครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับ มาพร้อมกับล้อ BBS นะครับยางใหม่ปี 21 เลยนะครับ แต่ก่อนจะชมคลิปวิดีโอนะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ PP Auto Car 2 Channel นะครับแล้วช่อง YouTube ของเรา ไฟนี้มันไฟอะไรไฟนอกใช่ไหม นี่ครับตัวนี้ตัวสุดท้ายนะครับปี 95 นะฮะตัวนี้ปกติมันจะเป็น จะไม่มีมุมเหลืองแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ซันรูฟด้วยโอ้โหรถสวยมากๆนะครับ เครื่องเงียบมากนะครับคันนี้ขับกลับมาเองเลย เครื่องเกียร์ช่วงล่างไม่ต้องพูดถึงนะครับรถเรียบร้อยมากๆนะครับสะอาดสะอ้านนะครับล้อแม็กนี่ก็คุ้มแล้วนะฮะ ปียางอยู่ไหนจ๊ะ นี่ครับโอ้โหสัปดาห์40กว่าที่ปี21นะฮะลูกค้าน่าจะใช้มาแค่ประมาณ3อาทิตย์เองมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับสวยๆก็เลยทีเดียวแฟบ นี่มาดูฉากนี้กันก่อน นะครับเป็นรถสะสมไปนะฮะ Accord ตัวนี้นะครับเป็นรถสะสมไปแล้ว นะครับเป็นรถสะสมไปแล้ว รถสวยมากๆกระจกสีชาทั้งคันนะครับจุดเด่นของเขานะครับ จุดเด่นของเขารุ่นนี้ก็คือจะกระจกสีชาทั้งคันเลยนะครับมีไล่ฝ้าหลังด้วย นี่ครับกระจกสีชาสีชาหมดเลยนะครับไม่ได้ฟิล์มนะครับเป็นตัวกระจกก็เองเลย นี่ครับ BBS ของเรานะครับ ใส่แก้มสวยๆนี่นะครับแล้วก็ดึงหน่อยๆนะครับ เนี่ยฮะ วิ่งไปมีแต่คนมอง นะครับสวยๆก็เลยทีเดียว อ้าวหลังคามีรูด้วย ซันรูฟแท้โรงงานครับตัวนี้นะครับ ไม่ต้องแจ้งขนส่งไม่ต้องใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะเกิดมาเนี่ยนะครับก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ นี่ฮะรถสวยมากๆอ่ะขอเสียงนิดนึง โอ้สวยจริงๆอ่ะ รถเรียบร้อยมากๆอ่ะ จริง นี่ครับโอ้โหภายในส่งเข้าประกวด แผงประตูนะครับเรียบร้อยกันมากๆกันเลยทีเดียวสวิตช์ไม่มีแตกหักครับ อ่ะขอเสียงหน่อยตัวนี้เนี่ยเป็น LED ด้วยนะครับไมค์ โอ้โหติดชึ่งกุญแจมี2ดอกใช่ไหมกุญแจมี2ดอกด้วยนะครับเจ้าของใช้รักษามากๆนะครับ นี่ฮะ ABS Airbag นี่ดูเรือนไมล์หน่อย ปรับหรี่ได้ด้วยนะ นี่ฮะเรือนไมล์ปรับหรี่ได้ด้วยนะครับอยากจะเป็นสว่างน้อยสว่างมากนี่ฮะได้หมดเลย นะครับผม แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับใช้ได้ปกตินะครับ นี่ฮะเดินหน้านะครับ ถอยหลังนะครับแล้วก็ปรับข้าง นี่ครับได้หมดนะครับยังอุปกรณ์ใช้งานได้หมดนะครับ ไม่มีแตกหักเสียหายมีเครื่องเสียงด้วยคันนี้เสียงเพราะๆเลยอ่ะไหนๆครับมาแล้วเดี๋ยวเปิดให้ฟังหน่อยสิ เชื่อมบลูทูธให้หน่อย นี่ครับโอ้โหสวยๆก็เลยทีเดียว นี่ครับจอ Android นะครับสวยๆแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับ นี่ฮะ โอ้โหอย่างลื่น อ่ะเดี๋ยวมาฟังเพลงกัน ว่าเสียงมันเพราะพริ้งแค่ไหน นี่ฮะ ABS Airbag นะครับคู่ หลังคาซันรูฟสวยๆของเรา แผงหลังก็เรียบร้อยนะครับ แผงหลังก็เรียบร้อยนะครับนี่ฮะเบาะเบอะสะอาดนะครับเครื่องเสียง เพราะ แม่มาฟังเพลงเพราะๆกัน ชิลจัดอ่ะ ปิดสรุปให้ดูหน่อย นี่ครับแม่อย่างงาม แม่มันช่างคลาสสิกเหลือเกิน
แอบมองเธอเมื่อยามหลับไหล ดูไรเดียงสาเป็น
โอ้โหคลาสสิกจริงๆขับให้ดูหน่อย
ดวงตาสดใส